สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับหมีกล้องติดรถยนต์นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไอมีหน้าจออยู่แล้วนะครับ เราจะมาทำการ ติดตั้งนะครับ แบบแยกเล่นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมสามารถไอใช้ได้ปกตินะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ ถอดนะครับหน้ากากนะครับ ตัวนี้เป็น Air Auto นะครับ เริ่มจากการถอด Air ออกก่อนเลยนะครับผม อ่ะเราก็ทำการถอดแอร์ออกมานะครับผม ครับ แล้วก็ทำการถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการถอดชุดเครื่องเล่นนะครับ ถอดชุดเครื่องเล่นบนออกนะครับ แล้วก็ถอดทำการถอดปลั๊กนะครับ ไฟ ฉุกเฉินแล้วก็ ไอ้ล็อก นะครับ เมื่อทำการถอดเสร็จแล้วนะครับ ก็ยกออกมาได้เลยครับผม นะครับ รุ่นนี้นะครับ จะเป็น
มีนิ้วบีนี่หว่า
ไอ้ จอนะครับที่ไม่มี รูนะครับ ไม่มีรูนะครับ
เอาละครับผมหลังที่เราหลังจากที่เราประกอบนะ อ่าตัวหน้าจอเองนะครับกับ อ่าตัว หน้ากากเดิมนะครับผม อ่าตัวชุดสายชุดนี้นะครับเป็นแบบ เป็นแบบที่เรายังคงเครื่องเล่นตัวเดิมไว้นะฮะเนาะเครื่องเล่นตัวเดิมไว้แต่เราใส่จอเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับผมอ่ะมาถึงขั้นตอนการประกอบกันเลยนะฮะ สายครับ ร้อยกันไปนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อชุดสายแบบ แบบเพิ่มหน้าจอแบบนี้ได้สามารถสั่งที่ร้านได้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ทางร้านคิดค้นขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ก๊อปใครเนาะ แล้วก็แหย่ลงไปในรูข้างๆนะมันจะมีรูอยู่ด้านข้างนี่เนาะแหย่ลงไปนะ เอาละครับผมหลังจากที่เรา ไล่ตัวสายไฟนะฮะตัว สาย ยู เอส บี สายแจ็คนะครับผมแล้วก็มา เสียบตรงอ่า ไฟนะครับ ไฟผ่าหมากนะไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ ไอ สวิตช์ล็อกรถนะครับเนาะ เสียบไปนะครับ เอาละครับผมหลังจากที่เราเสียบ ชุดปลั๊กไอ้สวิตช์ล็อกรถนะฮะแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ประกอบตัวหน้ากากนะครับเข้าที่เดิมเลยนะครับผม โอเค อ่าตรงจุดนี้นะครับ ตรงหน้าจอเองก็เป็นที่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงดูตรงอ่ะ สายไฟนะครับที่เราทำการเพิ่มขึ้นมานะครับผม โอเคครับผมชุดสายที่เพิ่มขึ้นมานะครับของทางร้านเนาะตัวนี้ครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดไอ เครื่องเล่นนะครับโดยตรงเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ มาพ่วงใส่กับฟิวแท็บข้างล่างนะครับผม ชุดสายสีเหลืองนี่ก็เป็น sub box ของทางลูกค้าที่ติดมาก่อนนะครับผมอันนี้คือเรา ต่อ ให้พร้อมเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมอันนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการเก็บสายนะฮะ โอเคครับผมอ่านี่คือหน้าตานะครับ ที่เราประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับจอข้างล่างนะครับจอเดิมนะครับยังใช้การได้เหมือนเดิมนะครับ เนาะ นี่มีแผ่นออกมาเหมือนเดิมนะครับ โอเคข้างบนก็ ใช้งานได้นะครับผมเนาะ แล้วก็เลื่อนดูก่อน เพลงนี้ก็ได้อ่ะ ปุ๊บ เมนูนะฮะ เพิ่มเสียงนะครับ อืม ใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับ การติดตั้งจอแบบ
คนบ่ฮักกันแล้วก็
สองหน้าจอนะฮะเครื่องเล่นเดิมนะครับผมโอเค
ไป แม่นผู้ใดก็คงต้องเฮ็ดจั่งซี้
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับต้องการ จอ Android นะครับทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อนะฮะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับทางเพจร้านเองนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอตัวไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เบิ่งแยงเจ้าของดีๆเด้อล่ะนี่คือคำสุดท้ายฟังไว้ เด้อคำแพง สิฮักแต่เจ้า